ยินดีต้อนรับสู่ channel เด็กชายนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น ตอนที่สามร้อยสิบเอ็ดลูกธนูหมุน หานเซินโบกมือให้เพื่อนๆของเขาและเดินเข้าไปในลานยิงธนูในเวลาเดียวกันจิงจี้หยาก็เดินเข้าไปเช่นกัน หานเซินมีบางอย่างที่ผมควรจะบอกคุณก่อนที่จะเริ่มจิงจี้หยาเดินเข้ามาหาหานเซินและพูดพร้อมกับยิ้ม ถ้ามีอะไรจะพูดก็พูดมาหานเซินพูด จิงจี้หยายิ้มแต่ไม่ได้พูดอะไรต่อเขาเดินไปหยิบธนูฝึกหัดระดับสิบหกกับซองลูกธนูที่มีลูกธนูอยู่เต็มและเดินกลับไปหาหานเซิน ต่อมาเขาก็หยิบลูกธนูออกมาและก็เริ่มยิงมันอย่างรวดเร็วเขายิงธนูออกไปสิบดอกติดต่อกันซึ่งแต่ละดอกแทบจะไม่มีช่องว่างเลยลูกธนูทั้งสิบดอกแทบจะเป็นเส้นตรงต่อกันพุ่งตรงไปยังเป้าที่อยู่ห่างออกไปหกสิบ ฟุต นักเรียนทั้งหมดตกตะลึงมันยากที่จะเชื่อว่าจิงจี้หยาจะยิงแบบนั้นได้ด้วยธนูระดับ สิบหก เขาแข็งแกร่งกว่าจิงจี้อู่มากถ้าเทียบตอนที่อายุเท่ากันซื่อถูเซียงพึมพำเฉินหลิงเองก็ตกใจมากในบรรดาผู้ยังไม่วิวัฒนาการมีน้อยคนมากที่จะมีความแข็งแกร่งถึงขนาดนั้นและจิงจี้หยาเพิ่งจะอยู่แค่ปีหนึ่ง เท่านั้น ขณะที่ทุกคนกำลังประหลาดใจกับฝีมือและความแข็งแกร่งของจิงจี้หยา พวกเขาก็พบว่าสิ่งที่น่าตกใจกว่านั้นเพิ่งจะเริ่ม ลูกธนูดอกแรกตรงเข้าไปกลางเป้าแต่ลูกธนูดอกที่เหลือมันกลับเคลื่อนที่เบี่ยงออกไปเมื่อมันเกือบจะชนกับดอกแรกซึ่งมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นกับอีกแปดดอกที่เหลือเช่นกัน เมื่อลูกธนูทั้งสิบดอกปักที่เป้าทุกคนก็พบว่ามีเพียงแค่ลูกธนูดอกแรกที่ปักอยู่กลางเป้าขณะที่อีกเก้าดอกเรียงตัวกันเป็นรูปวงกลมล้อมดอกแรกเอาไว้ ทุกคนอ้าปากค้างมีนักเรียนคนหนึ่งพูดขึ้นมา ลูกธนูหมุน นั่นมันลูกธนูหมุนของหานเซินไม่ใช่หรอจิงจี้หยาก็ใช้มันได้ด้วยหรอ ในตอนนี้แม้แต่ซื่อถูเซียงก็ไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองจิงจี้หยาใช้ธนูสิบหกยิงลูกธนูสิบดอกติดต่อกันอย่างรวดเร็วซึ่งเก้าดอกเป็นลูกธนูหมุนถ้าดูจากความสามารถของเขาตอนนี้เขาโดดเด่นยิ่งกว่าหานเซินตอนอยู่ปีหนึ่งมาก ปีศาจชัดๆเขาเป็นปีศาจที่น่ากลัวยิ่งกว่าจิงจี้อู่ซะอีกซื่อถูเซียงพูดออกมาอย่างขมขื่น เธอหวังว่าหานเซินจะเอาชนะได้แต่ตอนนี้มันคงยากแล้วหลังจากที่ได้ดูฝีมือของจิงจี้หยา เทคนิคที่ดีที่สุดของหานเซินก็คือลูกธนูหมุนซึ่งเป็นเหตุผลที่เขาสามารถเอาชนะจิงจี้อู่ได้แต่ทว่าจิงจี้หยาเหมือนจะทำได้ดีกว่าเขา และยังมีระดับความแข็งแกร่งมากกว่าดูเหมือนหานเซินไม่มีทางที่จะชนะได้เลย จิงจี้หยาใช้ลูกธนูหมุนได้ด้วยและดูเหมือนว่าเขาจะเชี่ยวชาญมันมากด้วย หานเซินคงจะลำบากแล้ว ช่างเป็นฝีมือธนูที่น่าอัศจรรย์ฉันกลัวว่าหานเซินจะแพ้เขาเสียแล้ว การที่เขาใช้ธนูสิบหกได้ตั้งแต่อยู่ปีหนึ่งแสดงว่าเขาเหนือกว่าหานเซินและจิงจี้อู่ หลังจากได้เห็นลูกธนูหมุนของจิงจี้หยาซื่อจื้อคังลู่เหมินและจางหยางต่างก็หน้าซีดกันหมดซื่อจื้อคังพูดทำไมไอ้เด็กปีหนึ่งนั่นมันรู้วิธียิงลูกธนูหมุนของเซินได้ฉันได้ยินมาว่าในหมู่ผู้ที่ยังไม่วิวัฒนาการไม่มีใครยิงแบบนั้นได้ ดูเหมือนว่าจะมีปีศาจที่อยู่นอกเหนือคำพูดที่ว่านั่นจิงจี้หยาและหานเซินถือเป็นข้อยกเว้น ลู่เหมินพูดอย่างสงบแต่กระนั้นสีหน้าของเขาก็แสดงความกังวลออกมา แม้คนจำนวนมากจะอึ้งกับลูกธนูหมุนของจิงจี้หยาแต่ก็ยังมีบางคนที่เชื่อว่าหานเซินสามารถเอาชนะได้ พี่ชายคุณคิดว่าลูกธนูหมุนของผมเป็นยังไงบ้าง จิงจี้หยาถามพร้อมกับยิ้ม จิงจี้หยานั่นถือว่าน่าเหลือเชื่อมากที่นายทำแบบนั้นได้ตอนอายุแค่นี้ ทำดีมาก หานเซินรู้สึกประทับใจเป็นอย่างมาก เขาประทับใจสิ่งที่จิงจี้หยาทำแม้จิงจี้หยาจะไม่เคยฝึกคลื่นหยินหยางแต่เขาก็สามารถทำให้ลูกธนูหมุนได้โดยใช้เทคนิคที่เขาคิดขึ้นเองล้วนๆ เมื่อได้ยินคำพูดของหานเซินเขาก็รู้สึกเหมือนโดนดูถูกมันฟังดูเหมือนกับเขาเป็นแค่เด็กที่พยายามจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจและขอรางวัล ถ้าคุณพูดถึงขนาดนั้นแสดงว่าฝีมือธนูของคุณจะต้องดีกว่าผมมากแน่ทำไมคุณถึงไม่โชว์ให้พวกเราดูมั่งล่ะ จิงจี้หยาแนะนำไม่จำเป็นฉันมีเวลาไม่มากมาเริ่มดวลกันเลยดีกว่า หานเซินเดินไปเลือกธนูที่วางเรียงรายกันอยู่ ทุกคนต่างก็ประหลาดใจกับการเลือกของหานเซินเขาเลือกธนูฝึกหัดสิบเอ็ดซึ่งถือว่าเป็นธนูที่อ่อนมากสำหรับนักเรียนโรงเรียนทหารทุกคนต่างก็สามารถใช้ธนูแบบนั้นได้อย่างสบาย หานเซินดูเหมือนจะมั่นใจมาก แต่เขาจะเอาชนะจิงจี้หยาด้วยธนูสิบเอ็ดได้ยังไง เดี๋ยวก่อนนะนั่นเป็นธนูที่เขาเอาชนะจิงจี้อู่ได้บางทีเขาอาจจะต้องการทำมันอีกครั้ง ฉันไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นอีก ปัจจัยสำคัญที่สุดที่เขาเอาชนะได้ในครั้งนั้นก็เพราะกลยุทธ์ของโค้ชซื่อถูเซียงและที่สำคัญคือจิงจี้อู่ไม่รู้มาก่อนว่าเขามีลูกธนูที่หมุนได้ แต่ทว่าจิงจี้หยารู้เรื่องนั้นหมดแล้วและลูกธนูหมุนของเขายังดีกว่าหานเซินด้วยแล้วหานเซินจะมีโอกาสชนะเขาได้ยังไง เซินคิดจะทำอะไรเขาน่าจะเลือกธนูที่ยิงได้แรงกว่านั้น ซื่อจื้อคังตกตะลึงกับการเลือกของหานเซินเขาไม่เข้าใจทำไมหานเซินถึงเลือกธนูสิบเอ็ด ลู่เหมินไม่พูดอะไรเพราะเขาเองก็ไม่เข้าใจเช่นกันแต่จางหยางต่างจากลู่เหมินเขาหันไปมองหวังเหมียนเหมียนและถามเหมียนเหมียนเธอน่าจะรู้ความคิดของเซินดีกว่าพวกเราบอกหน่อยสิว่าเซินพยายามจะทำอะไร หวังเหมียนเหมียนครุ่นคิดและตอบพี่หานจะต้องมั่นใจว่ายังไงเขาก็เอาชนะจิงจี้หยาได้ง่ายๆอยู่แล้ว เขาก็เลยเลือกธนูคันแรกที่เขามองเห็นฉันเชื่อว่ามันไม่ได้มีความอะไรมากกว่านั้น ตอนที่สามร้อยสิบสองยิงแบบเหนื่อยๆนักเรียนหลายคนแอบฟังการสนทนาของพวกเพื่อนหานเซินแต่ทว่าเมื่อพวกเขาได้ยินหวังเหมียนเหมียนพูดพวกเขาก็มองเธอราวกับว่าเธอเสียสติไปแล้ว แม้แต่รูมเมทของหานเซินยังรู้สึกว่าคำตอบของหวังเหมียนเหมียนไม่สมเหตุสมผลมันคงเป็นไปไม่ได้ที่หานเซินจะคิดว่าการเอาชนะจิงจี้หยาง่ายขนาดนั้น ใครก็ตามที่สามารถยิงลูกธนูออกไปสิบดอกติดต่อกันและเก้าในสิบ ดอกยังเป็นลูกธนูหมุนไม่มีทางแพ้ง่ายๆแน่หานเซินจะเอาชนะเขาได้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลย พวกนักเรียนที่แอบฟังต่างก็คิดว่าหวังเหมียนเหมียนเป็นแฟนคลับที่หน้ามืดตามัวคำพูดของเธอไม่มีความน่าเชื่อถือเลยสักนิด ซื่อถูเซียงและเฉินหลิงเองก็ประหลาดใจเช่นกันเมื่อเห็นการเลือกของหานเซินเฉินหลิงถามซื่อถูเซียงโค้ชซื่อถูฉันไม่เข้าใจเกี่ยวกับการยิงธนูมากหรอก แต่ว่าธนูสิบเอ็ดมันด้อยกว่าสิบหกมากไม่ใช่หรอ ซื่อถูเซียงพยักหน้าและพูดถ้าพวกเขาทั้งสองคนมีฝีมือระดับเดียวกันธนูสิบหกจะได้เปรียบอย่างมหาศาล แล้วทำไมหานเซินถึงได้เลือกธนูสิบเอ็ดด้วยความแข็งแกร่งของเขาถึงจะใช้สิบหกไม่ได้ แต่อย่างน้อยๆก็น่าจะเลือกสิบสี่หรือสิบห้าเฉินหลิงไม่เข้าใจการตัดสินใจของหานเซิน ซื่อถูเซียงยิ้มอย่างขมขื่นและพูดฉันเองก็ไม่เข้าใจ ถ้าจะมีเหตุผลอะไรที่ทำให้เขาเลือกแบบนั้น มันก็คงจะเป็นเขาต้องการเอาชนะทั้งพี่ทั้งน้องด้วยธนูแบบเดียวกัน มันจะเป็นไปได้หรอแม้ว่าเฉินหลิงจะไม่ค่อยรู้เรื่องธนูมากแต่เธอก็รู้ว่ามันยากมากที่จะเอาชนะจิงจี้หยาได้ด้วยธนูที่ด้อยกว่า ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันซื่อถูเซียงพยายามพูดให้หานเซินดูดี แต่ใจจริงเธอคิดว่าครั้งนี้หานเซินต้องแย่แน่ๆเมื่อเห็นธนูของหานเซินใบหน้าของจิงจี้หยาก็มืดมนในทันทีเขาถามพี่ชายคุณจะใช้ธนูนั่นจริงๆหรอ ฉันใช้มันไม่ได้หรอหานเซินตอบ ได้แน่นอนจิงจี้หยาสูดลมหายใจเข้าลึกและพยายามสงบจิตสงบใจเขารู้ว่าการหัวเสียก่อนแข่งจะทำให้เขาเสียเปรียบแม้เขาจะคิดว่าชนะอย่างแน่นอนแต่เขาก็ไม่อยากที่จะประมาทหานเซิน ไม่ว่าหานเซินจะเลือกธนูแบบไหนก็ตามจิงจี้หยาก็ตัดสินใจที่จะสู้สุดกำลังเพื่อไม่เปิดโอกาสให้หานเซิน ถ้านายโอเคงั้นก็มาเริ่มกันเลยหานเซินไม่ต้องการเสียเวลาไปมากกว่านี้หลังจากดวลเสร็จเขาต้องออกเดินทางไปเมืองกลอรี่ซึ่งการเดินทางครั้งนี้เขาต้องใช้เวลาอย่างน้อยหนึ่ง เดือน โอเคจิงจี้หยาตอบเขาเดินออกไปห่างจากหานเซินและหยุดเมื่ออยู่ห่างสองร้อยยี่สิบ ฟุต จิงจี้หยาหันหลังกลับมาพูดกับหานเซินพร้อมกับยิ้มคุณเอาชนะพี่ชายของผมได้ที่ระยะนี้เราจะมาดวลกันภายใต้สถานการณ์เดียวกับตอนนั้นเป็นยังไง จิงจี้หยาคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มานานแล้วเขาต้องการแก้แค้นให้พี่ชายของเขาในระยะเดียวกัน ตามใจนายหานเซินพูด โค้ชซื่อถู คุณช่วยเป็นคนให้สัญญาได้ไหมครับจิงจี้หยาถามซื่อถูเซียงด้วยรอยยิ้ม ซื่อถูเซียงพยักหน้าเธอทำมือให้ทั้งสองฝ่ายเตรียมพร้อมจากนั้นเธอก็เป่านกหวีดที่แขวนอยู่ที่คอของเธอ สายตาทุกคู่จับจ้องไปที่จิงจี้หยาและหานเซินทันทีที่ได้ยินเสียงนกหวีดจิงจี้หยาก็ยิงลูกธนูออกไปสิบดอกติดต่อกันลูกธนูทั้งหมดพุ่งตรงไปหาหานเซิน เนื่องจากธนูของจิงจี้หยาเป็นธนูสิบหกทำให้ลูกธนูพุ่งตรงไปหาหานเซินในชั่วพริบตา จิงจี้หยารู้ดีแม้ว่าลูกธนูจะถูกยิงออกไปในแนวเดียวกันแต่พวกมันก็จะเบนออกไปเพื่อป้องกันการหลบหนีของหานเซินทุกทิศทางต้องขอบคุณเทคนิคการยิงธนูหมุนของหานเซินที่ทำให้เขาทำแบบนี้ได้ จิงจี้หยาฝึกการยิงลูกธนูหมุนมาอย่างหนักเขาต้องการเอาชนะหานเซินด้วยเทคนิคของหานเซินเองเพื่อที่จะกู้ชื่อให้พี่ชาย หานเซินเห็นสิ่งที่จิงจี้หยาทำแต่เขาก็ยิงธนูออกไปแบบเหนื่อยๆมันเหมือนว่าเขาไม่แม้แต่จะรั้งสายธนูให้ตึงด้วยซ้ำ เขายิงลูกธนูออกไปหนึ่งดอกจากนั้นหานเซินก็ยืนดูสิ่งที่เกิดขึ้น ดูเหมือนหานเซินจะยอมแพ้แล้ว เขาไม่ได้ต้องการชนะตั้งแต่แรกถึงว่าทำไมเขาถึงเลือกธนูสิบเอ็ด อัจฉริยะของเราตกต่ำถึงขนาดนี้เชียวหรอ นี่เป็นการดวลที่น่าเบื่อมาก น่าเสียดายที่จิงจี้หยาอุตส่าห์เห็นว่าเขาเป็นคู่ต่อสู้ที่คู่ควร เขาไม่เพียงไม่เคารพคู่ต่อสู้ แต่เขายังไม่เคารพตัวเองด้วย นี่เป็นอัจฉริยะคนเดียวกับที่ฉันเคยเคารพบูชาหรือเปล่า ดูเหมือนเขาเปลี่ยนเป็นคนละคนหลังจากที่เขาหายตัวไป ซื่อถูเซียงเองก็รู้สึกผิดหวังมากเช่นกันตามที่เธอจำได้หานเซินไม่ใช่คนที่จะยอมแพ้อะไรง่ายๆเขาไม่มีทางยอมแพ้แบบนี้แต่กระนั้นเธอก็ได้เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับตาซื่อถูเซียงคิดจักรพรรดิธนูจบสิ้นแล้วหรอ แม้แต่จิงจี้หยาก็อึ้งกับการกระทำของหานเซินเขาต้องการเอาชนะหานเซินแต่ไม่ใช่แบบนี้หานเซินเป็นแค่พวกขี้แพ้และไม่ยอมต่อสู้อย่างจริงจังมันจะมีประโยชน์อะไรถ้าเขาเอาชนะหานเซินได้แบบนี้มันยิ่งจะทำให้พี่ชายของเขาดูแย่ยิ่งกว่าเดิม ถ้าจิงจี้อูแพ้ให้กับอัจฉริยะเขายังพอทำใจรับได้แต่ตอนนี้เหมือนกับจิงจี้อูแพ้ให้กับพวกขยะเท่านั้น แต่หานเซินตรงกันข้ามเลยเขาดูพอใจกับลูกธนูที่ยิงออกไปมากพลังของลูกธนูหมุนไม่ได้ขึ้นอยู่กับความเร็วหรือความรุนแรงในการยิงแต่มันขึ้นอยู่กับการหมุน ถึงลูกธนูหมุนของจิงจี้หยาจะดูสุดยอดมาก แต่ในสายตาของหานเซิน ลูกธนูพวกนั้นมันไม่ค่อยจะหมุนเท่าไหร่ แม้ลูกธนูที่หานเซินยิงออกไปจะไม่เร็วแต่มันก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังหมุนที่จิงจี้หยาก็ยังไม่อาจจะจินตนาการได้ ยิ่งกว่านั้นการยิงของหานเซินยังใส่ความเข้าใจการหมุนและวิชาคลื่นหยินหยางในช่วงสองปีที่ผ่านมาแม้ว่ามันจะไม่เร็วแต่หานเซินก็รู้สึกพอใจกับลูกธนูที่ยิงออกไป ลูกธนูที่จิงจี้หยายิงมาดอกแรกเกือบจะสัมผัสกับลูกธนูของหานเซิน ผู้ชมทุกคนเพิ่งจะเห็นสิ่งที่จิงจี้หยาโชว์ไปก่อนหน้านี้พวกเขารู้ว่าลูกธนูของจิงจี้หยานั้นสามารถโค้งหลบลูกธนูของหานเซินได้แน่ ดังนั้นถึงหานเซินจะยิงลูกธนูหมุนออกมาเช่นกันแต่มันก็ไม่น่าจะเปลี่ยนอะไรได้ ตอนที่สามร้อยสิบสามจักรพรรดิคืนชีพ เมื่อลูกธนูของจิงจี้หยาเกือบจะปะทะกับลูกธนูของหานเซินก็มีบางอย่างที่ไม่น่าเชื่อเกิดขึ้นลูกธนูของจิงจี้หยาไม่ได้เคลื่อนที่ออกไปด้านข้างแต่มันกลับพุ่งเข้าหาลูกธนูของหานเซินราวกับโดนแม่เหล็กดูด ปัง ลูกธนูปะทะกันลูกธนูที่พุ่งช้าๆของหานเซินชนลูกธนูของจิงจี้หยาจนกระเด็นออกไปและมันก็เริ่มเคลื่อนที่เร็วขึ้นอีก ปังปัง ปัง ลูกธนูทั้งสิบของจิงจี้หยาถูกลูกธนูของหานเซินชนกระเด็นออกไป ซึ่งความรุนแรงลูกธนูของหานเซินไม่ได้ลดลงเลยแต่มันกลับเพิ่มขึ้น สวบ ลูกธนูของหานเซินพุ่งไปชนหน้าอกของจิงจี้หยาเมื่อโดนลูกธนูนี้เข้าไปจิงจี้หยาโซเซถอยหลังไปประมาณสามก้าวและก็ล้มลงบนพื้น จิงจี้หยามองลูกธนูที่อยู่บนอกด้วยสีหน้าที่ไม่อยากจะเชื่อขณะอ้าปากค้าง ความเงียบเข้าปกคลุมทั้งสนามไม่มีใครคาดคิดว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นแบบนี้ไม่มีใครเชื่อว่าลูกธนูที่หานเซินใช้ธนูสิบเอ็ดยิงออกมาแบบดูเหมือนไม่จริงจังจะมีพลังที่รุนแรงถึงขนาดนั้น หานเซินเดินเข้าไปหาจิงจี้หยาและลูบไหล่ของเขาพร้อมกับพูดจิงจี้หยาถ้านายต้องการเรียนรู้ลูกธนูหมุนของจริงก็มาหาฉันได้ทุกเมื่อฉันจะสอนให้นายเอง หานเซินดึงลูกธนูที่อยู่บนหน้าอกของจิงจี้หยาออกมาเก็บไว้ในซองลูกธนูและเขาก็เอาซองลูกธนูกับคันธนูไปเก็บไว้ไปที่เดิม จากนั้นเขาก็เดินออกจากสนามยิงธนูไป จิงจี้หยามองดูหานเซินเดินออกไปเขานั่งนิ่งเหมือนกับคนตาย อัจฉริยะก็คืออัจฉริยะนี่สิลูกธนูหมุนของจริง ฉันก็รู้ว่ามันคงไม่ง่ายที่จะลอกเลียนแบบอัจฉริยะเหมือนจิงจี้หยาพอจะเลียนแบบเทคนิคบางอย่างได้ แต่ยังไม่เชี่ยวชาญ สุดยอดไปเลย หานเซินไม่คิดว่าจิงจี้หยาเป็นคู่ต่อสู้ของเขาเขาเลยเลือกธนูสิบเอ็ดแทบจินตนาการไม่ออกเลยว่าจะเป็นยังไงถ้าเขาใช้ธนูสิบหก ยอดเยี่ยมลูกธนูหมุนแบบเดียวกับที่เขาเอาชนะจิงจี้อู่ได้และเขาทำมันอีกครั้งด้วยธนูแบบเดิม ซึ่งครั้งนี้ดูเหมือนจะรุนแรงยิ่งกว่าครั้งก่อน เวลาผ่านไปค่อนข้างนานเลยทีเดียวกว่าที่จิงจี้หยาจะฟื้นจากอาการช็อกเมื่อเห็นหานเซินเดินออกไปแล้วจิงจี้หยาก็ยิ้มอย่างขมขื่น เขารู้ว่าสภาพของเขาตอนนี้มันน่าขำแค่ไหนเขาเชื่อเสมอว่าที่หานเซินไม่รับคำท้าของเขาเพราะกลัวว่าแพ้แต่หลังจากที่เห็นการยิงธนูของหานเซินในวันนี้ทำให้เขารู้ว่าหานเซินไม่เคยเห็นเขาอยู่ในสายตาเลยนั่นเป็นเหตุผลที่หานเซินไม่อยากเสียเวลารับคำท้าของเขา การยิงแบบง่ายๆจากธนูธรรมดาแต่กลับมีพลังที่รุนแรงอย่างไม่น่าเชื่อ เขาคู่ควรจะเป็นคนที่เอาชนะพี่ชายของเราได้จิงจี้หยาลุกขึ้นยืนเขาไม่ได้รู้สึกเศร้าอีกต่อไปแต่เขากลับรู้สึกมีไฟอย่างไม่เคยเป็นมาก่อนในฐานะผู้สืบทอดของตระกูลเขาเป็นคนที่มีพรสวรรค์ยิ่งกว่าใครเขาไม่แม้แต่จะต้องใช้ความพยายามเพราะเขาไม่เคยเจอคู่ต่อสู้ที่คู่ควรเลย แต่ทว่าหานเซินกลับทำให้เขารู้สึกเลือดร้อนขึ้น ฉันต้องเอาชนะเขาให้ได้นี่คือสิ่งเดียวที่จิงจี้หยาคิดอยู่ในหัวตอนนี้ หานเซินเดินกลับไปที่หอพักของเขาและบอกลารูเมทก่อนที่เขาจะเทเลตไปที่ก็อดแซงชัวรี่ ในสายตาของคนหลายๆคนการที่หานเซินเอาชนะจิงจี้หยาได้คือเรื่องที่เหลือเชื่อและสุดยอดมาก แต่สำหรับหานเซินมันก็แค่การสอนบทเรียนให้กับเด็กเท่านั้นมันไม่ได้วิเศษอะไร ด้วยการที่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากหอกหมุนของบีเทอร์ในลูกธนูที่หานเซินยิงออกไปสร้างแรงหมุนเข้าสู่ศูนย์กลางขึ้นและดึงลูกธนูอื่นๆเข้าไปหามันด้วยการใช้วิชาคลื่นหยินหยางผสมเข้าไปหานเซินยังสามารถยืมแรงจากลูกธนูอื่นๆของจิงจี้หยาได้อีกด้วย ลูกธนูทั้งสิบไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับลูกธนูของหานเซินแต่ตรงกันข้ามมันเพิ่มความรุนแรงให้กับลูกธนูของเขาขึ้นไปอีกทำให้จิงจี้หยาถูกยิงก่อนที่จะตระหนักได้ว่าเกิดอะไรขึ้น ยิ่งกว่านั้นเนื่องจากจิงจี้หยาไม่ได้คาดคิดว่าเรื่องแบบนี้จะเกิดขึ้นเขาเลยไม่ได้เตรียมรับมือ หานเซินคิดว่าการดวลเมื่อสักครู่ไม่มีความท้าทายสักนิดในบรรดาผู้ยังไม่วิวัฒนาการไม่มีใครสามารถต่อกรกับหานเซินได้อีกแล้ว สิ่งเดียวในก็แซงชัวรี่หนึ่งที่สามารถต่อกรกับหานเซินได้ก็คือมอนสเตอร์ขั้นสุดยอด หานเซินไม่ได้สนใจเรื่องราวในโรงเรียนมากแต่ทว่าในเหยี่ยวดำตอนนี้เขาเป็นฮีโร่ของทุกๆคน พวกนักเรียนปีหนึ่งถึงปีสามรู้จักหานเซินเพียงแค่เรื่องเล่าต่อๆกันมาจากรุ่นพี่ปีสี่แต่การดวลในวันนี้ทำให้พวกเขาได้เปิดหูเปิดตาและรู้ว่าใครคือคนที่เก่งที่สุดในโรงเรียนตัวจริง จักรพรรดิกลับมาอีกครั้งด้วยฝีมือการยิงธนูที่สุดยอดยิ่งกว่าเดิมเหยี่ยวดำยังคงเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ต่อไป ทำไมเขาถึงไม่เข้าร่วมการแข่งอะไรเลยในช่วงที่ผ่านมา ถ้าเขาเข้าร่วมเหยี่ยวดำจะได้แชมป์ทุกรายการที่เขาลงแข่งด้วยฝีมือที่เหนือมนุษย์ของเขา ถ้ามีเขาอยู่แม้แต่โรงเรียนทหารส่วนกลางก็จะแพ้อย่างไม่ต้องสงสัย เขาไม่ได้เก่งแค่ยิงธนูเท่านั้น เขายังไร้เทียมทานในมวยขาวและดำ รวมถึงวอร์เฟรมด้วย เขาได้ชื่อเล่นจักรพรรดิจากการแข่งขันมวยขาวและดำ ในตอนที่เขาคนเดียวเอาชนะนักเรียนจากแซงแชงแมงทั้งห้าคนโดยทุกคนได้ศูนย์คะแนนหมดรวมถึงนาลานเฉิงนั่วด้วย จริงดิ ฉันจะโกหกทำไม ถ้าพวกนายอยากจะเห็นก็ลองไปหาวิดีโอในเน็ตดูมันเป็นการแข่งออนไลน์ เชิญไปดูด้วยตาตัวเอง ชื่อของหานเซินกลายเป็นประเด็นร้อนที่สุดในเหยี่ยวดำตอนนี้นักเรียนจำนวนมากหาวิดีโอการแข่งเก่าๆของหานเซินมาดูทำให้พวกเขายิ่งทึ่งในความสามารถของหานเซินขึ้นไปอีก สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้นตอนที่สามร้อยสิบสี่ มูชู นี่เป็นอีกครั้งที่หานเซินเข้ามาที่หนองน้ำแห่งความมืดครั้งสุดท้ายที่เขาเดินทางจากเมืองกลอรี่ไปเมืองสตีนอาร์เมอร์เขาใช้เวลาประมาณครึ่งเดือน ในครั้งนั้นเขาเดินทางโดยมีเพียงอสูรวัวสามตากลายพันธุ์สำหรับขี่และในช่วงที่อยู่ในหนองน้ำแห่งความมืดเขาก็ต้องบินแต่ครั้งนี้เขาสามารถขี่เหมียวตลอดการเดินทางซึ่งแทบไม่มีมอนสเตอร์ตัวไหนกล้าวิ่งเข้ามาขวางหน้าเหมียวเลย หานเซินพยายามฆ่ามอนสเตอร์ให้น้อยที่สุดนอกจากมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์แล้วเขาไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นและร็อกเวิร์มเองก็ยังไม่ฟื้นตัวจากความอิ่มในตอนที่เข้าไปกินในรังทำให้หานเซินไม่ต้องการเสียเวลาระหว่างทางมาก ด้วยความเร็วของเหมียวแทบไม่มีมอนสเตอร์ตัวไหนตามทันแต่กระนั้นเหมียวก็ไม่ใช่สัตว์ที่เอาไว้สำหรับขี่โดยเฉพาะถึงมันจะวิ่งได้เร็วแต่การขี่จะไม่ค่อยสบายเท่าไหร่หานเซินเลยใช้โอกาสนี้ในการฝึกเทคนิคการยึดเกาะของวิชาพาโน รามา หลักสำคัญของเทคนิคนี้ก็คือการติดตามแรงของคู่ต่อสู้ถึงมันจะเป็นเทคนิคที่คล้ายๆกับ Diversion แต่การฝึกแตกต่างกันมาก Diversion คือการใช้แรงของคู่ต่อสู้ แต่ทว่าการยึดเกาะคือการผสานกับพลังของคู่ต่อสู้ทำให้คู่ต่อสู้ไม่มีโอกาสที่จะปลดปล่อยพลังออกมา ขณะที่เหมียวย่อตัวลงหานเซินจะเคลื่อนตัวลงไปพร้อมกับเหมียวทำให้เขาได้รับแรงกระแทกจากการวิ่งของเหมียวน้อยลง ในฐานะสารานุกรมของสถาบันเซนต์พาโนรามาได้รวบรวมหลักพื้นฐานในการใช้แรงและความแข็งแกร่งซึ่งหลักพื้นฐานเหล่านั้นสามารถนำมาใช้ในชีวิตประจำวันได้เพื่อที่จะทำให้สมบูรณ์แบบที่สุดหานเซินฝึกมันแม้กระทั่งตอนที่พักด้วย ถึงเป็นไปไม่ได้ที่จะฝึกให้สมบูรณ์แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขาก็จะพยายามเข้าใกล้กับคำว่าสมบูรณ์แบบให้ได้มากที่สุด เพราะยิ่งเขาแข็งแกร่งมากขึ้นเท่าไหร่เขาก็ยิ่งมีโอกาสที่จะฆ่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดได้มากเท่านั้นจริงๆแล้ววิชาการต่อสู้ส่วนมากก็ถูกออกแบบมาเพื่อให้ขีดจำกัดของมนุษย์เพิ่มขึ้นอยู่แล้ว สถานะที่อยู่เหนือผู้วิวัฒนาการขึ้นไปก็คือผู้เป็นเลิศซึ่งความหมายของมันก็คือคนคนนั้นได้ก้าวข้ามขีดจำกัดของมนุษย์ไปแล้วผู้เป็นเลิศสามารถบดขยี้ยานอวกาศได้ด้วยมือเปล่า ขณะที่ควบเหมียวไปทันใดนั้นหานเซินก็มองเห็นมอนสเตอร์ที่ดูเหมือนกับตะขาบ ซึ่งมันกำลังเคลื่อนที่ไปตามหนองน้ำข้างหน้าเขา มอนสเตอร์ตัวนี้ยังมีความยาวกว่า สามสิบ ฟุตเปลือกของมันเป็นเงาวาววับสีม่วงคล้ำลำตัวของมันแข็งเหมือนกับเหล็กและขาของมันคมราวกับมีด ตะขาบสีม่วงเลื้อยไปรัดรัดตัวมอนสเตอร์ที่มีลักษณะเหมือนควายด้วยขาที่คมกริบของมันมอนสเตอร์ที่ดูเหมือนควายแทบจะตายในทันที ตะขาบตัวนี้น่าจะเป็นมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ โชคดีจริงๆถึงตัวมันจะใหญ่แต่มันก็ไม่น่าจะมีเนื้อมากนักหานเซินรู้สึกตื่นเต้นที่เจอมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ทั้งๆที่เพิ่งเข้ามาในหนองน้ำแห่งความมืดได้ไม่นานนอ ขณะที่ตะขาบยักษ์กำลังจะกินควายหานเซินก็ชักดาบเพชรออกมาและกระโดดจากหลังเหมียวด้วยการฟันเพียงครั้งเดียวเขาก็ตัดทั้งตะขาบและควายไปพร้อมๆกันตะขาบถูกตัดเป็นชิ้นๆเนื่องจากมันพันรอบตัวควายอยู่ มูชูเลือดศักดิ์สิทธิ์ถูกฆ่าไม่ได้รับวิญญาณอสูรเมื่อกินเนื้อของมันคุณมีโอกาสได้รับศูนย์ถึงสิบจีโนพอยต์เลือดศักดิ์สิทธิ์ ควายแห่งหนองน้ำกลายพันธุ์ถูกฆ่าไม่ได้รับวิญญาณอสูรเมื่อกินเนื้อของมันคุณมีโอกาสได้รับศูนย์ถึงสิบจีโนพอยต์กลายพันธุ์ แม้จะไม่ได้รับวิญญาณอสูร แต่หานเซินก็ยังตื่นเต้นที่เขาสามารถฆ่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ได้ด้วยการฟันเพียงครั้งเดียว เขาเรียกร็อกเวิร์มเลือดศักดิ์สิทธิ์ออกมากินเนื้อควายแห่งหนองน้ำเห็นได้ชัดเลยว่าร็อกเวิร์มสนใจเนื้อของมูชูมากกว่าแต่ที่สำคัญดูเหมือนมันจะไม่ได้หิวกระหายเหมือนแต่ก่อนมันเหลือเนื้อควายไว้กว่าครึ่งหลังจากที่กินจนพอใจ หานเซินหาแหล่งน้ำและนำซากมูชูไปล้างให้สะอาดก่อนจะแกะเอาเนื้อของมันออกมา แม้มูชูจะดูน่าเกลียดน่ากลัวแต่เนื้อของมันก็นุ่มเหมือนกับเยลลี่หลังจากเอามันมาย่างหานเซินก็ได้กลิ่นหอมน่ากินทันที หานเซินเรียกโฮลี่แองเจิลออกมาเธอมองดูบาร์บีคิวที่หานเซินกำลังย่างด้วยใบหน้าที่อยากจะกินมาก รออีกหน่อยมันยังไม่สุกหานเซินพูดและลูบหัวของโฮลี่แองเจิล เธอไม่พูดอะไรตาของเธอจ้องมองเพียงแค่บาร์บีคิวราวกับว่ามันเป็นสิ่งเดียวที่เธอเห็นอยู่ตอนนี้ แต่เนื่องจากยังไม่มีคำสั่งจากหานเซินเธอเลยยังไม่สามารถกินมันได้ หานเซินรู้สึกขบขันสาวน้อยเลือกกินเฉพาะเนื้อระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น แม้แต่เนื้อระดับกลายพันธุ์เธอก็ไม่ชายตามอง ในตอนนี้หานเซินไม่ได้เก็บเนื้อของมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์กลับไปกินเหมือนแต่ก่อนเพราะตอนนี้เขาเกือบจะเก็บ Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์เต็มแล้วและยังไงการล่ามอนสเตอร์ขั้นสุดยอดก็ต้องใช้เวลาอีกมาก ซึ่งในช่วงนั้นหานเซินก็สามารถล่ามอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์และเก็บ Geno Point ได้เต็มอยู่แล้ว ดังนั้นทุกครั้งที่เขามีโอกาสเขาจะให้โฮลี่แองเจิลกินเนื้อเลือดศักดิ์สิทธิ์ด้วยถ้าหล่อนวิวัฒนาการได้เหมือนเหมียวแล้วก็หล่อนจะกลายเป็นวิญญาณอสูรขั้นสุดยอดถ้าถึงตอนนั้นเขาแทบจะไม่ต้องกระดิกนิ้วด้วยซ้ำเขาสามารถให้หล่อนสู้แทนได้ เมื่อบาร์บีคิวพร้อมโฮลี่แองเจิลก็เริ่มกินเนื้อของมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ตามที่หานเซินบอกทันทีเนื้อชิ้นใหญ่ๆหายไปในชั่วพริบตา ความหิวกระหายของมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์เหนือคำบรรยายจริงๆหานเซินเพิ่งจะกินไปแค่ชิ้นเดียวขณะที่โฮลี่เองเจิลกินไปสิบกว่าชิ้นแล้วและดูเหมือนเธอยังไม่รู้สึกอิ่มอะไรเลย หานเซินปล่อยให้โฮลี่แองเจิลกินจนพอใจ เขาเก็บเนื้อไว้บางส่วนเพื่อเอาไว้กินระหว่างทางในส่วนที่หานเซินกินเข้าไปเพิ่ม Geno Point ให้เขาได้อีก ทำให้ตอนนี้หานเซินมี Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์ทั้งหมดเจ็ดสิบเก้า Geno Point แล้ว ตอนที่สามร้อยสิบห้า ทอร์นาโดวูฟ วันที่สองในหนองน้ำแห่งความมืดหานเซินเห็นจากระยะไกลว่ามีเกาะลอยอยู่บนฟ้าเขารู้สึกระทึกใจขึ้นมาทันทีเขาคิดว่ามันจะต้องเป็นเกาะลึกลับอย่างแน่นอนมีเกาะลึกลับลอยอยู่เหนือหนองน้ำแห่งความมืด เจอเกาะลึกลับก็เท่ากับว่าเจอวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์เมื่อก่อนหานเซินต้องใช้บูมเมอแรงเลือดศักดิ์สิทธิ์เพื่อฆ่าโฮลี่แองเจิลแต่ตอนนี้เขาไม่ต้องการอาวุธระดับนั้นอีกแล้วทั่วทั้งเกาะแซงชัวรี่เขตหนึ่งไม่มีมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ตัวไหนที่หานเซินฆ่าไม่ได้ หนองน้ำแห่งความมืดเป็นที่ที่ห่างไกลและอันตรายไม่ค่อยมีคนผ่านมาที่นี่ดังนั้นหานเซินเชื่อว่าครั้งนี้เขาคงจะไม่มีคู่แข่ง เขาเรียกวิญญาณอสูรมังกรปีกม่วงออกมาหานเซินบินตรงไปยังเกาะลึกลับแม้จะมีลมที่รุนแรงก็ไม่สามารถหยุดเขาได้ ครั้งนี้หานเซินใช้มังกรปีกม่วงบินขึ้นไปตรงๆเขาไม่ได้ทำตัวให้เป็นดอลลาร์ตอนนี้เขาไม่สนใจมันแล้วไม่มีใครเคยเห็นปีกของเขาในสภาพที่ไม่ถูกเกราะทองปกคลุมมาก่อน ยิ่งกว่านั้นทุกคนที่เคยเห็นมังกรปีกม่วงก็วิวัฒนาการไปหมดแล้ว เมื่อหานเซินบินขึ้นไปถึงเกาะลึกลับเขาก็ขมวดคิ้วเพราะเขาได้ยินเสียงการต่อสู้มีใครบางคนขึ้นมาบนเกาะลึกลับนี้ก่อนเขา หานเซินเห็นผู้ชายกับผู้หญิงสองคนกำลังช่วยกันสู้กับหมาป่าขนาดใหญ่ขนสีเงินหานเซินคิดว่าหมาป่าตัวนี้จะต้องเป็นมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่บนเกาะลึกลับแน่ หานเซินไม่รู้จักผู้ชายและผู้หญิงที่กำลังสู้กับหมาป่าอยู่ดูเหมือนพวกเขาจะไม่ได้มาจากสตีลอาร์เมอร์ บางทีพวกเขาคงจะมาจากเมืองกลอรี่เพราะสตีนอาร์เมอร์และเมืองกลอรี่เป็นสองเมืองที่อยู่ใกล้หนองน้ำแห่งความมืดมากที่สุด ทั้งผู้หญิงและผู้ชายมีวิญญาณอสูรระดับสูงหลายดวงพวกเขาไม่ได้มีเพียงแค่ปีกเลือดศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นแต่พวกเขายังมีอาวุธและชุดเกราะระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ด้วย ยิ่งกว่านั้นพวกเขาทั้งสองคนยังเปลี่ยนร่างด้วยวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ที่มีรูปร่างเหมือนมนุษย์วิญญาณอสูรที่พวกเขาใช้ทำให้หานเซินแปลกใจ แต่ถึงพวกเขาจะมีวิญญาณอสูรสุดหรูแต่พวกเขาก็ไม่สามารถเอาชนะหมาป่าสีเงินได้ หมาป่าสีเงินเร็วกว่าพวกเขามากขณะวิ่งตัวมันจะเบลอๆเหมือนกับเงา หานเซินบอกได้เลยว่าหมาป่าตัวนี้มันเกินกำลังสองคนนั้น หลังจากดูอยู่ชั่วขณะหานเซินก็ตัดสินใจที่จะไม่รีบเข้าไปเขายิ้มและยืนดูอยู่จากระยะไกล ในตอนนี้เห็นชัดว่าพวกเขาทั้งสองคนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของหมาป่าสีเงินหานเซินไม่ต้องการให้พวกเขาตายแต่เขาจะเข้าไปฆ่าหมาป่าหลังจากที่สองคนนั้นหนีไปแล้ว เหมือนว่าเทพีแห่งโชคลาภจะเข้าข้างฉันอีกแล้วหานเซินคิด ในตอนนี้ทั้งผู้หญิงและผู้ชายพบว่ามันยากขึ้นเรื่อยๆที่พวกเขาจะสู้กับหมาป่าตัวนี้และเมื่อพวกเขาสังเกตเห็นหานเซินพวกเขาก็ไม่ต้องการจะสู้อีกต่อไป พวกเขาทั้งสองคนวิ่งหนีมาทางหานเซิน เพื่อนผมชื่อหมาหมิงจวินมาจากเมืองกลอรี่คุณจะช่วยพวกเราล้มมอนสเตอร์เลือดศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้ได้ไหมชายหนุ่มพูดออกมาทันทีขณะวิ่งตรงมาหาหานเซิน ถ้าพวกเราร่วมมือกันแล้วจะแบ่งของกันยังไงหานเซินถาม ใครก็ตามที่โจมตีคนสุดท้ายได้ก็ได้ไปหมาหมิงจวินพูด ตกลงหานเซินยิ้มและเข้าไปร่วมต่อสู้กับพวกเขาทั้งหอกและดาบเพชรยังคงอยู่ที่หลังของหานเซินเขายังไม่ใช้พวกมันตอนนี้เขาเรียกวิญญาณอสูรฉมวกสามแฉกออกมา และพุ่งเข้าไปหาหมาป่าสีเงิน มาหมิงจวินและซูซินเหมยหันมามองหน้ากันและรีบเข้าไปร่วมกับหานเซินพวกเขาไม่ได้คิดว่าหานเซินจะบุกเข้าไปตรงๆแบบนี้ทำให้พวกเขาเริ่มกลัวแล้วว่าหานเซินอาจจะได้วิญญาณอสูรไป ด้วยการที่มีหานเซินมาช่วยสู้มาหมิงจวินและซูซินเหมยก็รู้สึกกดดันน้อยลงพวกเขาตกใจกับความสามารถในการต่อสู้ของหานเซินเนื่องจากพวกเขาไม่รู้จักหานเซินมาก่อน ทำให้พวกเขาคิดว่าหานเซินคงไม่ได้มาจากเมืองกลอรี่ไม่งั้นพวกเขาจะต้องรู้จักหานเซินอย่างแน่นอน พวกเขาทั้งสองคนไม่กล้าที่จะประมาทเพราะกลัวว่าหานเซินจะฆ่าหมาป่าสีเงินได้ก่อน จริงๆแล้วหานเซินยังไม่ได้ใช้ความสามารถจริงๆของเขาไม่งั้นแล้วเขาคงจะฆ่าหมาป่าสีเงินได้ตั้งแต่การโจมตีครั้งแรกแล้ว หานเซินพยายามที่จะฝึกวิชาสิบสามคมดาบกับหมาป่าสีเงินเขาไม่ค่อยมีโอกาสที่จะได้ใช้มันเนื่องจากเขายากที่จะหาคู่ต่อสู้ที่คู่ควรได้ด้วยการฝึกกับหมาป่าตัวนี้หานเซินสามารถฟื้นความจำเกี่ยวกับวิชานี้ได้ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือหมาป่าตัวนี้เป็นของเขามาหมิงจวินกับซูซินเหมยไม่มีโอกาสที่จะฆ่ามันได้ แม้พวกเขาสอง คนจะพยายามอย่างหนักที่จะฆ่าหมาป่าสีเงินให้ได้ก่อนหานเซินแต่หานเซินก็เป็นคนที่จบชีวิตของหมาป่าสีเงินได้ด้วยสิบสาม คมดาบ มาหมิงจวินและซูซินเหมยอึ้งพวกเขาสองคนกำลังจะโจมตีอย่างรุนแรงที่สุดเพื่อฆ่าหมาป่าสีเงินแต่พวกเขาไม่คิดว่าหานเซินจะเคลื่อนไหวทันทีหานเซินตัดหัวของหมาป่าสีเงินก่อนที่พวกเขาจะมีโอกาสใช้ท่าไม้ตาย ทอร์นาโดวูฟเลือดศักดิ์สิทธิ์ถูกฆ่าคุณได้รับวิญญาณอสูรทอร์นาโดวูฟเมื่อกินเนื้อของมันคุณมีโอกาสได้รับศูนย์ถึงสิบ Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์ หานเซินเช็คข้อมูลและพบว่ามันคือวิญญาณอสูรประเภทสัตว์ขี่หานเซินรู้สึกดีที่ได้สัตว์ขี่ระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ตัวแรก ขอบคุณหานเซินพูดและเดินไปเก็บซากของทอร์นาโดวูฟ รอเดี๋ยวก่อนมาหมิงจวินหยุดหานเซินไว้ทันที นายคิดจะกลับคำพูดงั้นหรอหานเซินถามอย่างสงบ เพื่อน พวกเราไม่ได้จะทำแบบนั้น พวกเราแค่อยากจะถามว่านายอยากขายวิญญาณอสูรและเนื้อไหมมาหมิงจวินถามหานเซิน ไม่หานเซินปฏิเสธในทันที เขายังต้องการ Geno Point เลือดศักดิ์สิทธิ์อยู่ถึงเขาไม่ต้องการก็ยังมี Holy Angel เพื่อนถ้านายอยากจะขาย พวกเราสามารถจ่ายราคาที่นายพอใจได้มาหมิงจวินหันไปมองหน้าซูซินเหมยและพูดกับหานเซิน ฉันไม่สนใจเงินแต่ถ้านายมีวิญญาณอสูรเลือดศักดิ์สิทธิ์ของก็เซงชัวริเขตสองเราสามารถแลกกันได้หานเซินพูด จากการที่ร่วมทำธุรกิจกับหลินเป้ยเฟิงทำให้ตอนนี้เขามีเงินในบัญชีกว่าเจ็ดร้อยล้านดอลลาร์บวกกับวิญญาณอสูรกลายพันธุ์ที่ได้มาจากสวีเหยียนและรังมอนสเตอร์หานเซินถือว่าเป็นคนที่ร่ำรวยคนหนึ่ง เขาใช้เส้นสายที่มีในการซื้อวิญญาณอสูรกลายพันธุ์ของก็แซงชัวริเขตสองให้แม่ของเขาใช้อยู่ในตอนนี้ซึ่งมันจะช่วยหลัวซูหลานได้มาก แต่อย่างไรก็ตามวิญญาณอสูรระดับเลือดศักดิ์สิทธิ์ของก็แซงชัวริเขตสองหายากมากทำให้หานเซินยังไม่มีโอกาสที่จะซื้อมาให้แม่ของเขาได้เขาคงต้องรอเข้าไปที่นั่นด้วยตัวเองแล้วค่อยไปหาให้แม่ของเขา สนับสนุนฟังนิยายของแท้ต้องฟังที่เด็กชายนิยายเท่านั้น